ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ ผอ.ศรีมานาผู้เดียว แม่นางบ่ได้มานำ ด้วยเหตุว่าได้ยินข่าวมิดแมวว่าทางหนองอีหมันมีปัญหาเกี่ยวกับโควิด ก็เลยด้วยความรับผิดชอบต่อสังคม ผอ.ศรีก็มาผู้เดียว ก็ล่วงเข้านาเลย เป็นทางเถียงนาโมเดล บ่ได้ไปข้องไปแวะไปเกี่ยวนำพี่น้องปานใด บรรยากาศมื้อนี้นะครับ เป็นบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็ถือดอกเดือน 9 เดือน 10 ก็ควรที่เป็นบรรยากาศมีฟ้ามีฝนนี่ล่ะ มื้อนี้มีความสำคัญอยู่เรื่องหนึ่ง อยากเว้ากับพี่น้อง โดยเฉพาะลูกๆหลานๆ บ้านหนองอีหมันเฮาเด้อ คือมื้อนี้เป็นมื้อวันแรม 13 ค่ำเดือน 9 นะครับ เป็นมื้อรองพระใหญ่ คือวันพระใหญ่คือมื้ออื่นแรม 14 ค่ำเดือน 9 มื้ออื่นบ้านเฮาเอิ้นว่ามื้อดับข้างแรม เดือน 9 14 ค่ำ ปกติประเพณีอีสานของเฮา ประเพณี 12 เดือนว่าจั่งซี้ครับ เดือนอ้ายบุญเข้ากรรม หมายถึงพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นเข้ากรรม เข้าปริวาสกรรม เดือนยี่ เดือน 2 นี่คือเดือนบุญคูณลาน เดือน 3 บุญข้าวจี่ เดือน 4 บุญผะเหวด เดือน 5 บุญสงกรานต์ เดือน 6 บุญบั้งไฟ เดือน 7 บุญซำหะ เดือน 8 บุญเข้าพรรษา เดือน 9 บุญข้าวประดับดิน เดือน 9 บุญข้าวประดับดินพี่น้อง มื้อนี้แรม 13 ค่ำเดือน 9 เกือบจะเบิดเดือน 9 แล้ว ประเพณีอีสานเฮาเตรียม โดยเฉพาะอีสานแถวมหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโส อุบลลงไปเนี่ย รวมทั้งพี่น้องทั้งศรีสะเกษ ทั้งสุรินทร์ ทั้งโซน ว่าง่ายๆ อีสานตะวันออกกันต่อไป เพิ่นสิพาลูกพาหลานเตรียมสิ่งเตรียมของจัดพิธีบุญข้าวประดับดินในมื้ออื่นเช้า มื้อนี้ก็มีการส่งข้าวต้มขนม ส่งข้าวสาร ส่งบักพร้าวบักพริก คุ้มเหนือไปคุ้มใต้ คุ้มใต้ไปคุ้มเหนือ คุ้มกลางไปคุ้มนั่นคุ้มนี่ในหมู่บ้านเดียวกัน ตลอดทั้งพี่น้องในละแวกบ้านอื่น ไปตามสายญาติครับ ให้ลูกให้หลานใส่กะต่ากะมองไป มอบให้เฮือนนั่นเฮือนนี่ ซึ่งเป็นพี่เป็นน้อง ภายในกะต่าก็มีจั่งที่เว้ามานั่นล่ะ มีข้าวสาร มี คู่มื้อก็พัฒนาขึ้นมาจักหน่อยนะครับ ก็มีปัจจัย 20 30 ตามกำลังศรัทธา ผู้ที่ได้รับบัดเมื่อลูกหลานหรือพี่น้องเอาของมาให้ ผู้ที่รับก็มีการตอบแทนให้คืนคือกันนะครับ ให้คืนคือกันตามประเพณี นี่คือประเพณีส่งของกินของทานให้กันนะครับ แล้วบัดที่นี่มื้ออื่นเช้า แรม 14 ค่ำเดือน 9 เป็นมื้อดับ ปกติสมัย ผอ.ศรีเป็นเด็กน้อย หรือเป็นสามเณรน้อยอยู่วัดบ้านหนองอีหมันนี่ครับ พ่อแม่พี่น้องสิพาลูกพาหลานไปยายข้าวประดับดินตั้งแต่ตี 4 ตี 5 ไปเด้อพี่น้อง ยายนำเหง้าไม้ นำธาตุ นำเหง้า นำฐานกำแพงนะครับ จุดธูปจุดเทียนบอกพี่บอกน้องผู้เพิ่นล่วงลับ บอกผีบอกสางเจ้ากรรมนายเวรบรรพบุรุษชนเจ้าของ มารับส่วนบุญส่วนกุศลแต่เดิกครับ หลังจากยายเรียบร้อยแล้วก็จึงค่อยกลับเข้าบ้าน เข้าบ้านแล้วแต่งจั่งหันมาวัดมาวาอีกคำลบหนึ่ง นี่คือประเพณีบุญข้าวประดับดินบ้านเฮา บ้านภาคอีสานนะครับ แต่คู่มื้อนี้ประเพณีดังกล่าวเนี่ย หลายหม่องก็ลืม หรือว่าทำท่าสิลืม ก็อยากมาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง ให้ลูกให้หลานฟัง ว่ามื้อนี้เด้อเป็นมื้อเตรียม มื้ออื่นเป็นมื้อข้าวประดับดิน เดือน 9 บุญข้าวประดับดิน เดือน 10 บุญข้าวสาก เดือน 11 บุญออกพรรษา เดือน 12 บุญกฐินหรือลอยกระทง นี่คือประเพณีของอีสานบ้านเฮา 12 เดือนบ่ห่างบุญจักหม่องเลยครับ ได้เฮ็ดบุญทุกเดือนครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้พี่น้องเฮารักษาฮีตคองประเพณีไว้ มื้ออื่นบุญข้าวประดับดิน แต่อีกเดือน 10 ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นบุญข้าวสากนะครับ ซึ่งมีที่ไปที่มาคล้ายๆ กัน แต่ก็บ่คือกัน เดี๋ยวมีจังหวะโอกาส ผอ.ศรีสิโพสต์ประวัติบุญข้าวประดับดิน แล้วก็โพสต์ประวัติบุญข้าวสาก ให้พี่น้องป้องปายชาวอีสานเฮาได้รับรู้รับทราบ บ่แม่นเอาบักพร้าวมาขายสวนนะครับพี่น้องเด้อ เป็นการฟื้นทบทวน พี่น้องอาจจะยากเวียกยากงานยากภารกิจภาระงานอย่างอื่น อาจจะลืมคิดพ้อประเพณีอีสานบ้านเฮา ผอ.ศรีก็เลยมาเล่าสู่ฟัง ถือว่าเฮาต่อยอดเพื่อลูกเพื่อหลานเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ ผอ.ศรีอยู่นาผู้เดียว แม่นางบ่มานำกะ เว้าและพากย์อยู่สวน สวนกล้วยน้อยคือเก่า ก็ขออนุญาตจบนะครับ ลงส่ำนี้แล้วบ่รบกวนพี่น้องไปหลาย ขอบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ เบิ่งแยงกันเด้อ รักษาประเพณีของเฮาไว้ อย่าสิไล่ลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่า พี่น้องเอ้ย